คุณธนการระวังนะครับผู้นำตามมานะครับ ขอบคุณมากครับ ตอนนี้นะครับเข้าสู่5 นาที 40 วินาทีนะครับ5 นาที 40 วินาที โอ้โห โอ้ย เอาละครับตอนนี้นะครับมาดูอันดับผู้นำนะครับ ผู้นำตามคุณจีนทีพมานะครับระวังนะครับคุณจีนทีพผู้นำตามมานะครับขอบคุณมากครับ อันดับที่2ตอนนี้เป็นพี่ณรงค์นะครับพี่ณรงค์ตอนนี้มาอยู่ที่2คุณอธิพัฒน์ตกไปอันดับที่3นะครับคุณวุฒิที่4โบ๊ทที่5นะครับ โซเฟียที่6พี่คิดที่7พี่หวด8พี่แวน9คุณเจทีพ10คุณธนการ11คุณเมย์12บางกาปู13 3ท่านนะครับขึ้นไปแข่งในเมน